ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมก็ได้มีหวยอยู่ครับหวยที่ไม่เคยคิดคาดฝันนะเพราะว่าเป็นกับ คางคกนะครับ มันจะอยู่ในข้างบ้านแต่ว่าติดกับ เตานี่ครับ เตาก่อไฟเนี่ยมันจะวิ่งไปโดดข้ามขาข้าม แขนผมไปเป็นอาทิตย์หนึ่งผมก็เลยงงเอามึงมาวุ่นวายอะไรกับกูอย่างนี้ก็ไม่ได้สนใจแต่ว่า วันสองวันวันนี้ผมไปดู ผมว่าเออมึงจะให้โชคให้ลาภยังไงวะเออขอดู เลยเจอหวยเป็นหกสามข้างบนเจ็ดห้าข้างล่างครับ
อันนี้คือคือคือคางคกนี่บ่ครับ
ข้างหกนะครับ
อืม
จับดูกับลูกสาวด้วยลูกสาวก็ดูว่าพ่อนี่หวยนะนี่หกสามเนี่ยกับเจ็ดห้านี่เอา
อันนี้อันนี้พี่พี่เห็นเป็นตัวเลขเลยบ่ครับ
ตัวตัวเลขนี่ตัวเลขเลย
สีดำดำแปดเลยบ่
ดำแปดเลยมันกี่เป็นตัวตัวงามเลยแหละตัวงามออกมาเลยแหละหกสามเจ็ดห้าลูกสาวกับลูกสาวเห็นพ่ออุ้ยเลขนี่งามขนาดนี้ตัวนี่ว่าสันลูกสาวว่าพ่อเลขจำไว้เด้อพ่อว่าได้ซื้อเพื่อได้ซื้อว่าสัน
ด้นด้นด้นหรอบ่ครับที่ว่าพี่เห็นนี่
วันวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง
อืม
อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ เห็นเลยแหละตัวมันก็ไม่ใหญ่ดอกประมาณสามนิ้วนี่ตัวเล็ก
อืม
ไอ้
แต่มันโดดขามไปขามมา
คางคกไอ้ตัวนี้เห็นหลายเที่ยแล้วบ่ครับก่อนที่มัน
มัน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 เป็นอาทิตย์นะมันโดดขามขาขามยังอยู่รอบประตูหน้า ขั้วเลย
มันมาหาอยู่เรื่อย
มันเฝ้าอยู่นั่นเฝ้าอยู่นั่นน่ะมันโดดไปโดดมากก็บ่ได้สนใจที่แรกก็บ่ได้สนใจมันโดดหยังวะเห็นออกไปว่าก่อไฟยามเช้ายามแรกว่ามันขี่โดดขามแข้งขาขาเอ้า
อ๋อ
บ่เคยเห็นนะก่อนบ่เคยตัวอื่นที่มาวุ่นวุ่นวายอยู่นี่เด้
ครับ
นี่มันมาวุ่นวายเนาะโดดอีหยังมึงโดดมึงกระโดดเพื่อหยังวะคือมาวุ่นวายกับกูแท้วะเลยว่ามื้อวันอาทิตย์เลยก็ว่ายามแรกก็เลยว่า ห่วยหรือลูกว่าเพิ่นใหญ่โชคบ่เบิ่งเลยพ่อเบิ่งจับเบิ่งท้องมันเพื่อเพิ่นให้เลขว่ะ
ครับ
จับขึ้นมาเบิ่งอ่ะนี่อ้าว ลูกเอาไฟส่องมึงลูกว่ะ ไฟฟ้ามันก็ติดอยู่แต่ว่าให้ลูกเบิ่งส่องเบิ่งเอ้าพ่อเลขนั่นนี่พ่อหกสามเจ็ดห้าเพิ่น พ่อเขียนใส่ เขียนข้างไว้บ่ใส่ข้างโคกไว้บ่บ่พ่อเขียนหยังว่าพ่อบ่ได้เขียนให้ลูกว่ะ
อืม
อืม
ก็เว้าเนาะ
อันนี้นี่แสดงว่าลูกสาวเป็นคนเห็นบ่ครับ
ลูกสาวพ่อก็เห็นนำนะเบิ่งในกันเบิ่งกับลูกนะเบิ่งนะจับเบิ่งพ่อบ่จับก็เบิ่งในกันกับลูกสาวนี่
อ๋อ อืม อืม
ลูกสาวนี่แหละเบิ่งนำกันพ่อนี่เห็นบ่ว่าซั่น ซองมึงลูก โอ้หกสามกับเจ็ดห้าดีพ่อก็ได้เบิ่งในกันแต่เบิ่งกับลูกมานี่ สองคนเบิ่งอู้
ตัวตัวเลขมันเรียงกันเลยบ่ครับ
ตัวเลขไงหกสามอยู่บนเจ็ดห้าอยู่ข้างล่างนี่นะคือว่ารอข้างมันนี่สิเห็น
ครับ
หกหกสามก่อนแล้วก็เจ็ดห้าอยู่ข้างล่างสินะอยู่อยู่ทัดนี่หกสามอยู่บนเจ็ดห้าอยู่ข้างล่างมันนี่
ครับ
ฝากนี่มา
ชัด
แสดงว่า
ชัดเจนเลยเลขตัวเลขบ่ครับ
แสดงว่าพี่พี่พี่กับบ่กับบ่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนแม่นบ่
บ่บ่บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นมาก่อน
อืม
ไม่เห็นเนาะโอ้ยก็งงแปลกเนาะลูกลูกสาวก็เลยว่าพ่ออย่าลืมนะเลขนั่นเพิ่นให้เลขพ่อซื้อได้ให้โชคให้ลาภไว้แล้วว่าซั่น
เขาก็คือเขามาหน้าบ้านแม่นบ่อยู่อยู่ในบ้านเลยคางคกนี่
อยู่ในบ้าน
บบ้านเลขที่หยังเนาะครับ
บ้านเลขที่แปดสิบห้า
บ้านเลขที่แปดห้า
แปดห้า
อืม
อ๋อ
แต่ว่าเลขมันนี่เจ็ดห้ามันนี่เลขไงแต่บ้านเลขที่นี่แปดสิบห้าบ้านเลข
อ๋อ
ครับ
ที่นี่แปดสิบห้า
ไอ้แล้วแล้วพี่อายุเท่าใดครับคนฝันครับไอ้คน
อายุ
ครับ
ครับ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
สี่ห้าโอ้คือมีแต่หาหามานี่
อืม
สี่ห้าเจ็ดห้าแปดห้ามานี่
แม่น
แม่นครับ
โอ้
สี่สิบห้า
เลขถ้าถ้ามันมามันก็สิมานี่แหละครับ
มามาตรงๆนะเพราะว่าบ่เคยเห็นนะเพราะว่า บ่เคยบ่เคยเห็นเสียเสียกำลังเนี่ยตั้งแต่อยู่มาเนี่ยบ่กล้ามาไก่ได้หมดเห็นขาข้างคงบ่บ่ไก่ได้บ่วนนี่แปลกนะแปลกเป็นอาทิตย์เนาะมาเฝ้าอ้น
บ่
พ่อ
ปกติปกติแล้วมันบ่มาเนาะ
บ่มาบ่มีมาตัวใหญ่ตัวน้อยที่บ่มาบ่มาไก่เลย
บ่มาหมอ
ปกติสิย้านคนนะ
ย่านคนบ่มาเลยดิมันโดดเนาะดังกอไฟอยู่สิมันโดดข้ามแข้งข้างขาห้วยเลยรำคาญเบิ่งมันมันคือดุหลายมื้อแล้วว่าเป็นอาทิตย์ก็เลย ห้วยจับเบิ่งก่อนกับลูกสาวนี่
อืม
นี่นี่
ไอ้
ยันนี่มาได้ลูกมามาเว้าได้ลูก
ตัว ครับ
นี่นี่ให้ลูกสาวมานำเลยลูกสาว
อ๋อให้ลูกอ๋อนี่บ่ลูกลูกสาวคนนี้
อืม
นี่ลูกสาว
บ่ครับ
ผู้เพิ่นเห็นนี่บ่
น่ะเออ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นี่นี่หวัดดีจ้าลูกหวัดดีจ้าเออนี่ก่อนเออ
อืม สวัสดีจ้า
อ๋อนี่ใช่ว่า
มันลูกไปไหนลูกเห็นบ่เห็นบ่พ่อยกยกให้เบิ่งเห็นบ่เลข เลขก็ได้
หกสามกับห้า โอ้
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เออนี่ลูกสาวกับซองไฟเบิ่งพ่อนี่เลขมาสั่นพ่อ
อ๋อ
เออ
เห็นเห็นตัวเลขนี่เป็นสีหยัง
เขาเขา สีดำมันดำเลยเพราะว่าท้องมันท้องขาวอยู่แต่มันดำเลยเนี่ย
ทองมันน่ะ แต่ตัวเลขนี่ชัดเจนเลยเนาะครับ
ชัดเจนเลยเนี่ยลูกสาวก็เห็นนั่น
สีดำ
ชัดปานเขียนให้เลยแม่นบ่
ว่าให้กูเขียนให้กูคนเขียนใหม่เลยแหละลูกสาวก็ยังพ่อว่ามันเขียนใส่หินหินข้างไว้บ่พ่อ
<laughs>
แสแส
พ่อไปเขียนหยังวะ
แสดงว่าหนูหนูก็เห็นชัดเลยบ่ลูก
นี่เห็นชัดกันนี่ลูกสาวก็เห็นน่ะ
อืม
อืม
ก็ลูกสาวสองคนเหมือนเบิ่งกันน่ะ
ตอนตอนนี้หนูจักปีแล้วลูก
เพราะเกิดพศ ห้าสอง
เกิดห้าสอง
สิบสอง
สิบสองปี
สิบสองปีเกิดห้าสอง
สิบสองปี
สามสิบตุลาห้าสอง
สิบสิบสองปี
สิบสองหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เจ็ดสอง
ครับ
อันนี้เด้อันนี้น้องคนเป็นคนเห็นนำเนาะ
เออ
แม่น
แล้วก็พ่อเป็นคนพร้อม
ครับ
บ่
เห็นพร้อมกัน
อ่าน้องก็อายุสิบสองปี
พ่อสี่ห้า
สิบสอง
ครับพ่อก็อายุสี่สิบห้า
เออ
มามาทั้งพ่อมาทั้งลูกเป็นจังไดเนาะโอ
อืม
เออ้
แต่ว่าเลขคือข้างบนน่ะเห็นหกสาม
หกสามน่ะมันขี่อยู่รอข้างมันหัวมันสิกับข้างมันไม่เห็นตัวบนนี่หกสาม
อืม
ข้างล่างนี่เจ็ดห้า
อืม
จับขึ้นมาจับจับหลังมันขึ้นมาสิเบิ้งเนี่ย
ครับ
บนนี่หกสามเห็นชัดๆกับเจ็ดห้านี่พ่อลูกสาวก็ว่าเออพ่อมันพ่อเขียนใส่ไว้บอกมาตัวลุงบอกบอว่า
ครับ
ลูกพ่อกี่ตัวลูกยังพ่อก็ยังไม่เคยจับ
ไอ้ไอ้เห็นเห็นนี่มือใดครับนี่เห็น
วันมือวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง
อ๋อ
อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วตอนตอนนี้พ่อเฮาออกมาเบิ่งแล้วมันไปแล้วบ่ครับตอนนี้ยังอยู่บ่
ก็ว่าเอออย่ามาวนเด้อถ่ายให้โชคก็ไปมานี่เพิ่นก็ เข้าเดียวหันได้วางไว้เพิ่นก็โดดหนีเลยมานี่บ่เห็นมาอีกเลย
อื
เออหา
ม
บ่เห็นเลยแม่นบ่นี่
เบิ่งอยู่บ่หาเบิ่งเนาะมองนั้นก็บ่อยู่อีก
ตอนนี้ก็บ่บ่ทันเห็น
บ่เห็นแล้วหาบ่เห็นแล้วมาเบิ่งอยู่บางบ้านก็เบิ่งอยู่
แปลว่ามาให้โชคคักๆแล้วผมว่า
อืม
บ่เห็นบ่นี่
บ่ แสแสดงว่าตอนเพิ่นตอนเพิ่นมาน่ะแต่เฮายังยังบ่จับเพิ่นเบิ่งเนาะ
อ่า
ครับ
เพิ่นก็เลยมาให้เฮาเห็นเรื่อยๆ
เออ มา
หลังจากที่ว่าเฮาเบิ่งเลขปั๊บเพิ่นก็
เพิ่นก็ไปเลยบ่นี่เอ้ามามาเบิ่งอยู่วางเช้าก็เบิ่งวางเช้าก็ไฟก็บ่เห็นเพิ่นโดดมาวนกวนอีก
บ่เสียเลยบัดนี้
อ่า
เอ้าหายไปเลยบ่นี่แต่แต่มื้อวันจันทร์มาฮอด มื้อนี้ก็บ่เห็น
อืม
เช้าแรกนี่คือบ่เห็นเลยเพิ่นหายไปแล้วอ้าวไปไสวะเลยวะ
คือจังเพิ่นมาให้แล้วเพิ่นก็เมื่อ
เมื่อแหละเพิ่นให้แล้วเพิ่นเมื่อไป
อ่า
ครับ
ก็เลยว่าห้วยว่า ถามอันนี้อยู่ว่าอยู่กับลูกสาวว่าเดี๋ยวไปบอกน้องปูก็น่าว่าเลขก็เลยว่าก็เลยว่าลูกสาวก็เลยว่าอย่าลืมเด้อพ่ออย่าลืมเด้
อ่า
มีเงินซื้อแน่พ่อคิดมีเงินซื้อบ่พ่อมีเงินพ่อซื้ออยู่แล้วว่าเลขมื้อนี้ว่าเพราะว่ามัน
ครับ
บ่เคยเห็นจังซี่นะมันแปลกๆนะ
ครับ แล้วคิดคิดว่าเลขที่เพิ่นให้นี่มักบ่ครับเลขนี่
อืม
เออมากมาก เพราะว่าเคยฝันคือกับหลวงปู่ที่ว่าบอก
อืม
แปดหกหนึ่งอ่ะปู่เพิ่นได้หนึ่งหกหนึ่งก็เลยมาฝันว่าปู่ผมฝันเลขได้เขามาบอก ห้าหกหนึ่งพอดีเลขออกมากับหกหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดงวดนั้นกัน ปู่ว่า เลขหกหนึ่งเออแล้วว่าเลขตัวเดียวกันถือแท้ปู่ว่าว่าฝันดีนะฝันดีนะว่าปู่ว่าซื้อเอาเด้อปู่ว่าผมบ่ซื้อดอกว่า
ครับ
โรงเรียนดวงผมบ่ค่อยมีว่าปู่แล้วก็ซื้อแล้วก็เราบอกโยมก็ถือกันสนั่นเลยงวดนั้น
อืม
ที่ว่าแปดหกหนึ่งอ่ะ
อืม
โอ้มาได้คือการโดนแล้วว่าเลขมันนี่บอกโยมเขาก็ถือกันเปรียบแต่
แต่ว่า
ครับ
เนาะ
แต่ว่าเจ็ดหกหนึ่งรถปูเนาะครับเนาะเสียดาย
รถรถปู่มานี่
<laughs>
ตอนนี้แม่บ้านเพิ่นฝันได้แต่ว่าเพิ่นแม่เพิ่นฝันนอนอยู่วันนี่น่ะมาซอยหลวงปู่ศูนย์ไผ่เนาะ
งวด งวดที่ผ่านมาเนาะ
เพิ่นฝันมานี่
อ๋อแสดงว่างวดเมื่อกี้เพิ่นก็ถือติ
เจ็ดเจ็ดหกหนึ่ง
ฮะบ่ได้ซื้อแต่ว่าปู่ก็บ่ได้ซื้อเพราะว่าแม่บ้านนี่เป็นผู้ฝัน
ครับ
มานอนซอยหลวงปู่ทำสมุนไพรบัดนี้ แม่บ้านนอนละเมอหือหยังไปยังอุ้ยแต่สุกหลวงปู่เมื่อยแฮงคนว่า
ครับ
อิหยังเลขอะไรเลขหลวงปู่แล้วว่าซั่นเอาแล้วละเมอก็เลยว่าละเมอแม่บ้านละเมอที่
อืม
เจ็ด
จริงออกมาก็ตรงๆเลย
เจ็ดหกหนึ่งตรงๆเลยสามตัวบน
ใจทุนตรงๆแม่บ้านเนี่ยเพิ่นได้
แม่น เด็กรถหลวงปู่ก็
อืม
แต่งวดก่อนนี่ก็ใบมะตูม
สามเจ็ดหกหนึ่งเนาะ
อืม
เห็นนี่กับลูกสาวแต่ว่าก็แม่บ้านน่ะเห็น มันออกเจ็ดสองที่ว่าเจ็ดสองนี่ยังไง
เจ็ดสองถึกแล้ว
อ่า
อีแม่เพิ่นบอกว่าเจ็ดสองเจ็ดสองเขาก็บ่เชื่ออีแม่
เออ
เออ
อ๋อ
อืม
ใบมะตูมเนี่ยที่ว่าขี้เกียจมานี่แหละใบยอดจะสิขี้ไม่กินกับลาบ
อ่า
ครับครับ
มันเป็นตัวเลขขึ้นมาเลยให้นั่นก็บ่อันนี้อีกบ่เอาอีกบ่ได้ซื้ออีกบ่ซื้อ
อันนั้นฝันฝันตรงๆว่าเจ็ดสองก็ออกตรงๆเลย
บ่บ่มันในใบมะตูมเป็นใบไม้สิแหละเก็บมากินมา
เห็นเห็นตัวเลขในใบประตูม
บ่ได้ฝันแต่
ใบมะ
บ่
เห็น
เห็นเลยล่ะ
ได้ฝัน
แม่น
เห็นในใบมะตูมมาเลยล่ะ
เจ็ดสอง
อืม
อืม
เจ็ดสอง
เจ็ดสองเลยตรงๆเลยมา
บ่แสดงว่า
ครับ
แม่บ้านนี่ทั้งทั้งฝันแม่นแล้วก็ทั้งเห็นแบบเลขชัดเลย
แม่นแม่นอีกแม่น
คือ คือตัวเลขก็คืออยู่กับเราเนี่ยแหละ
เงินนะ อยู่
อยู่กับเรา
อ่า
ช่วงคือช่วงนี้ อ่าครอบครัวเรานี่คือไฮโซ ถ้า
ไอ้โชค
อืม
ถ้าผู้ใดมาหาคือ
คือว่าแต่ว่า
ถ้ามาถามถ้ามาถามเราสิถ้าเราบอกเลขก็คือก็คือได้ได้โชคเลย
ได้โชคแต่ว่าโตโตโตเจ้าของเองก็หูอยู่มันอาจคิดบ่ค่อยได้ผู้อื่นที่ได้ไว้นำไปสินะส่วนหลายมันที่เขาไปสั่น
ครับ ครับครับ
บอกผู้อื่นได้
ผู้อื่นได้แต่เจ้าของบ่ได้
ก็ดีเด้นี่ตอนนี้เราเรามาแบ่งโชคแบ่งปันให้ทุก
มันมันเคย
อ่า
คน
มันก็มีหลายครั้งแต่ก่อนเนี่ยปู่หลวงปู่เขาหลวงปู่ย่านนี่อยู่ทางหูขันนี่เรามา
แม่นแม่น
เรามาอยู่นี่ เมื่อตัดฟืนเนาะเผาถ่านตัดฟืนให้เรามาดังก่อไฟให้เหล็กเอาขึ้นในมือ
อืม
สองตัวนี่เต็มเต็มเลยงามเขียนให้งามในมือเลยในมือแต่ว่าบ่ได้ซื้อก็แม่บ้านว่าบอกผู้อื่นผู้อื่นก็ซื้อถือเบิดแต่ว่าบ่ซื้อปูว่าจะซื้อนะถ้าคนเห็นห้ามซื้อเด็ดขาดแล้วว่ามันจะไม่เข้าแล้วว่าปูนั่นปูเราเป็นภูพระกรรมฐานนะเราบอกไม่ต้องซื้อเองนะเราว่าเห็นอะไรก็ไม่ต้องซื้อให้คนอื่นซื้อเขา
ให้บอกคนอื่นเอา
บอกคนอื่นเอาเราว่าเลยจำด้วยผมนะก็เลยบ่ซื้อเลยนะมันนี่บ่ซื้อ
ครับครับโอเคเนาะ
อืม
อ่าแสแสดงว่างวดนี้ที่เห็นเห็นในไอ้คางคกนี่พี่ก็สิบ่ซื้อ
บ่ซื้อบ่ซื้อบ่ซื้อ
โอ้แสดงว่าบ่
บ่ซื้อ เพิ่น
ให้ให้ผู้
แน่เด้
มาบอกเพิ่นมาบอกโชค
อื่นนะคือว่าปูน่ะ
ให้โชคให้โชคผู้อื่น
คือว่าปูปูเราบอกไว้สั่นหลวงปู่ที่ว่าเราเคยบวชอยู่กับเรามาปฏิบัติธรรมมาเราไปหอดรอบหน้าพระขมิ้นก็ไปมาแต่ก่อนบวชอยู่น่ะ
อ่า อ่า
ครับ
เราฝึกสอนไว้แล้วว่าเราเห็นเราไม่ต้องซื้อให้คนอื่นเขาซื้อ
อ่า
ครับ
เราซื้อไม่ค่อยเข้าหรอกให้คนอื่นเขาซื้อน่ะเออ
บอกโชคเนาะ
บอกโชคให้คนอื่นเขาแล้วแต่เขาจะคิดถึงเราแล้วว่ะ
อืม
ครับ
เราว่าสั่น
อืม
งวดนี้ก็อายอายเราก็บอกแล้วเนาะ
ครับ
คางคกอีกรอบหนึงหกสามกับเจ็ดห้า
ข้างหก เจ็ดห้า
ครับหก
อายุอายุเรา
สี่
สี่สิบ
สี่สิบ
สิบห้า
ห้า
ห้า
สี่สิบห้า
ลูกสาว
สิบสอง
สิบสองหรือเจ็ดสอง
สิบสองปี
สอง
<coughs> ครับงวดของ
อ่า
และก็บ้านเลขที่
วันที่
แปดสิบห้า
แปดห้า
แปดสิบห้า
แปดสิบห้า
โอเค
เลขงามทั้งเบิดเลย
งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่
ครับ
อายแล้วมาให้โชคละ
อ่าเพิ่น
แมน
พิจารณาเอาด้วยครับเด้อ
มาบอกเพิ่นมาบอกโชคล่ะ
ครับอ่าตอนตอนนี้ก็ท่านผู้ชมครับฮู้บ่ถ่ายทำคลิปเล่าอยู่ไหนครับอยู่ในวัดนะครับท่านผู้ชม
อ้าว
อยู่ในวัดครับ
อยู่ในวัดป่าเห็นบ่ครับเงียบ
วัด
แถมงวด
มืด
ป่า
ที่แล้วรถปูกับเจ็ดหกหนึ่ง
แมน
อ่า
ครับเพิ่นเป็นลูกศิษย์หลวงปู่พอดีครับท่านผู้ชม
ครับ
ก็เลยอ่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเว้าหยังสู่ฟังเพิ่นได้ตัวเลขมากครับ
เออ ครับ
<coughs> ก็เลยมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้รับชมเพื่อมีโชคมีลาภนำกัน
โอเคครับ
ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
ไอ้ไอ้เราหลาย
อ่าครับผมก็ขอบคุณนายหลายด้วยครับที่มาแบ่งปันความ
ครับครับครับ
ครับผม
ฝันให้กับท่านผู้ชมทุกๆคนได้
ๆ
รับ
ขอบคุณ
ให้โชคนะ
ฟังรับชมเพื่อมีโชคนำกันครับ
ครับ ที่มีโชคในกันนะ
ครับผม
ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีคร
ครับผม สวัสดี
สวัสดีคัรับ
บ
ครับ